สวัสดีครับ คุณกำลังชม Hackshoot Channel นะครับ เราอยู่ช่วงแกะกล่องรีวิวนะครับ และที่เห็นอยู่กล่องใหญ่ข้างๆผมเนี่ยคือ Death Stranding Collector Edition ราคาเปิดตัวมาโซน 3 ในบ้านเราอยู่ที่ 6,990 บาทนะครับ แล้วก็ทำออกมาเนี่ยจำนวนจำกัดสำหรับสาวกเกมนี้ต้องดูครับว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราแกะกล่องกันเลย เราจะใช้มีดกรีดออกมานะครับแผ่นเกม Death Stranding นะครับผมขอแกะออกมาก่อน จัดว่าแจ่มเลยทีเดียวครับท่านอาจจะมีซีลอยู่นะครับ ผมแกะซีลเลยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตกรีดซีล เอาละครับ ค่อยๆฉีกออกมาอย่างนุ่มนวล นี่นะครับ Death Stranding แบบกล่องเหล็กนะครับ นี่คือด้านหน้า ด้านหลังก็เป็น Kojima Production เราแกะออกมานะครับ โอ้ จอร์ด มีใครเห็นโค้ดไหมนั่นน่ะ <laughs> มีใครเห็นโค้ดผมไหมนั่นน่ะ อย่าเพิ่งเห็นเลยนะ ดูส่วนของกล่องก่อนแล้วครับ นี่ฮะ เป็นกล่องเป็นรูปชายหาด แล้วก็มีสัตว์ขึ้นมาเกยตื้นนะครับ ส่วนแผ่นก็ แบบนี้นะครับนะครับผมวางตรงนี้ก่อน และต่อมา จะเห็นว่ามีกระดาษอยู่ในกล่องเหล็ก 2 แผ่นนะครับ แผ่นแรกเนี่ยจะเป็นโค้ดให้โหลดเพลง MP3 นะครับ เป็นเพลง Soundtrack ของเกม Death Stranding นี่นะครับ ก็ใส่โค้ดแล้วไปโหลดกันได้เลยนะครับ อันนี้คืออันแรก ส่วนอันที่ 2 จะเป็นโค้ดของใช้ครับ เป็นโค้ด ชุดแล้วกันนะ ใช้คำว่าชุดแล้วกันนะ จะเป็นชุดสีทอง เพิ่มสมรรถภาพ แน่นอนเวลาเราเข้าเคอรี่เราจะเห็น เทปนี้อยู่ในร้านนั้นนะครับ นี่เลยเป็น Damage Sensor นะครับ เป็นเทป Damage Sensor ครับที่มีจริงๆในเกม Death Stranding นะครับ เวลาได้รับ Stranding Collector Edition นะครับ ใครดูไม่ทันก็กลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมทั้งหมดในกล่องก็อยู่ตรงหน้าผมนี้แล้วนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ